แล้วเขาร้องเพลงกันถ้าเป็นนักร้องร้องก็น่าจะหลับแต่เป็นตำรวจร้อง
อ๋อ
อ่ะเอาเลย
แล้วมันเริ่มมาจากยังไงนะคะเออเราแคชเชียร์เช็คเนี่ยค่ะ
ครับ
มันเป็นความคิดของใครคะที่บอกว่าจะมีการโอน ต่อต่อ มีการแคชเชียร์เช็คเนี่ยค่ะเป็นความคิดของใครว่าเออจะเบิกถอนเงินออกมาจากธนาคาร
ครับ ก็ ตัวแคชเชียร์เช็คคือ เอ่อถ้าเป็นพนักงานธนาคารเนี่ยเราถ้าเราจะทำอะไรก็ขึ้นอยู่กับทางลูกค้าครับความประสงค์ของทางลูกค้าว่าลูกค้าต้องต้องการที่จะให้เราทำอะไร แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเวลาที่ทำมันก็ต้องขึ้นอยู่กับระเบียบของของธนาธนาคารอยู่แล้ว
ก็คือว่าทางเอ่อคุณอำพรเนี่ยอยากจะ เขามีเขาพูดว่ายังไงคะที่มาให้ถอน
ก็ ก็โดยโดยปกติแล้วก็ เอ่อเวลาไปรับรายการมาทำ เราก็รับรับมาในนั้นก็จะบอกอยู่แล้วครับว่า ถอนจากถอนจากบัญชีไหนไปเข้าบัญชีไหนพวกนี้ครับ ก็คือมันจะมีรายรายการที่ให้เราทำอยู่แล้ว
ก็คือเป็นความประสงค์ของคุณอำพรเหรอคะ
ก็เป็นความประสงค์ของทางลูกค้าครับ
อืม เขาบอกว่ายังไงอะคะ
ก็ปกติคือตอนอยู่ที่คือผมทำทำอ่างานธนาคารมานานนะครับแล้วก็ไม่ได้เพิ่งทำเคสพวกเนี้ยครับ
ค่ะ
มันมีรายการอื่นที่เป็นรายการที่ที่เรียกว่าเป็นรายการปกติอะครับ
ค่ะ
คือ transaction มันมันไม่ใช่เป็นหลักหลักร้อยหลักพันอะมันเป็น transaction ที่มันเป็นหมื่นหมื่น transaction มาซึ่ง transaction พวกนี้เป็น transaction ปกติ เพราะในการที่เราทำทำรายการให้กับทางลูกค้าเนี่ยเราก็ถือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับแต่ถ้าในกรณีที่เขาเขาสั่งว่าเอ่อให้ให้ถอนเงิน เพื่อที่จะโอนไปเข้าบัญชีอื่นโดยที่ไม่มีไม่มีสมุดมาหรือไม่มีการเซ็นไปถอนมาอันนี้ทำให้ไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วเขาบอกว่าให้เขียนเช็คให้กับคุณพูนศักดิ์บุญสวัสดิ์อันเนี้ยค่ะ
อันนี้ถ้าเช็คเช็คปกติเนี่ยถ้าไปซื้อแค่เช็คทางมหาลัยอ่าขอโทษนะครับทางลูกค้าจะเป็นคนไปจัดการซื้อมาเอง ซื้อแคชเช็คมาเองแล้วก็ไอการนำฝากใช้เรานำฝากเนี่ยก็เราจะเป็นคนดำเนินดำเนินการเอาเอกสารมาดำเนินการฝากให้
แล้วเรารู้จักไหมคะคุณพูนศักดิ์บุญสวัสดิ์เนี่ย
เอ่อลูก อ่ารายชื่อลูกค้าที่โอนต่อไปเนี่ยอันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบครับแต่ถ้ากับทางมหาลัยเนี่ยรู้จักครับ
บัญชีที่มีการถอนนะคะมันเป็นบัญชีฝากประจำหรือเป็นบัญชียังไงคะ
เอ่อบัญชีที่มีรายการถอนเป็นทั้งบัญชีฝากประจำบัญชีออมทรัพย์นะครับ
ถ้าฝากประจำมันไม่สามารถที่ฝากเพิ่งฝากอีกสามวันถอนมันมันทำไม่ได้
อ่ะคืออย่างนี้ อ่าตัวบัญบัญชีเงินฝากนะครับถ้าเป็นบัญชีเงินฝากที่ไม่ใช่เป็นเป็นตัวประกันชีวิต
ขออีกสักสิบนาทีนะ
โอเคโอเค
ถ้า ถ้าไม่ใช่เป็นตัวประกันชีวิตนะครับเป็นตัวเงินฝากเนี่ย เงินนะมันเป็นของลูกค้าอยู่แล้ว ลูกค้าไม่ว่าลูกค้าจะฝากประจำสิบเดือนหนึ่งปีหรือว่าฝากออมทรัพย์ ถ้ายังไม่ถึงกำหนดระยะเวลาลูกค้าจะถอนถอนได้ เพราะว่ามันเป็นเงินของลูกค้าเอง แต่ถอนแล้วเนี่ยถ้ายังไม่ถึงเงื่อนไขในการที่จะถอนยังครบสามเดือนถ้ายังไม่ครบเนี่ยเราจะไม่ได้ดอกเบี้ยเลยเพราะถือว่าเราเราผิดเงื่อนไขเอง
แล้วระหว่างที่ทำเราเอะใจหรือเรารู้บ้างไหมครับว่าเขามีการทุจริตกัน
เอ่อไม่ได้เอะใจว่ามีการทุจริตครับเพราะว่าคือคืออาจจะแบบทำงานมานานนะครับแล้วอย่างหนึ่งที่คิดว่าเราน่าจะมีระบบการตรวจสอบที่ดีอยู่แล้วครับ
ก่อนหน้านี้เราเจอนางอัมพรครั้งแรกที่ธนาคารอะไร
ธนาคารเก่าปะคะ
ที่ธนาคารเก่าครับ
ตอนนั้นก็เป็นผู้จัดการหนุ่ม
ไม่ใช่ครับผมเป็นพนักงานเอ่อตอนนั้นเป็นยังเป็นเด็กน้อยอยู่ยังเป็นชั้นชั้นเล็กๆอยู่อะครับยังเป็นชั้นต้น
แต่เราเป็นคนดำเนินการให้
เอาไม่ใช่ครับคือการดำเนินงานก็ขึ้นอยู่กับระดับตำแหน่งอะครับว่าณตอนนั้นตำแหน่งไหนสามารถที่จะจะทำได้มันเป็นธุรกรรมที่เป็นปกติอยู่แล้วอะครับแล้วก็ทำงานตามลำดับขั้นตอนอยู่แล้วถ้าในระบบแบงก์อะครับ
แล้วที่ปีห้าห้านะคะที่ว่ามีการเอ่อธนาคารของไทยพาณิชย์เนี่ยที่หายไปพันห้าร้อยล้านเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยตอนนั้นเป็นธุรกรรมที่ทำกับคุณทรงกลดใช่ไหม
เป็น ใช่ครับใช่ครับแต่ที่ผมดูเช็คที่คุยกับทางพี่ตำรวจนะครับ
ค่ะ
เอ่อถ้าระยะเวลาตอนนั้นมันยังไม่ถึงเท่านี้ครับพอหลังจากนั้นก็ยังมีการซื้อแคชเชียร์เช็คแล้วโอนไปยังมีอยู่
วงเงินเท่าไหร่ที่ผ่านจากทางทรงกฎ
ก็ถ้าผ่านจากจากทางบัญชีตอนถ้าที่อยู่ที่นู่นนะครับ
ที่ที่อยู่ที่เออ
ไม่น่าจะถึงหนึ่งพันล้านนะครับเพราะว่าผมจำจำตัวเลขไม่ได้ใช่เพียงแต่ว่าที่ทราบเลยคือ
จำตัวเลขไม่ได้เพราะมันหลายครั้งอืม
คุยกับทางทางพี่ตำรวจนะครับ
แล้วโอนตอนที่ไทยพาณิชย์นั่นโอนไปไหนต่อนะคะ
โอนเข้าบัญชีบุคคลธรรมดาซึ่งผมจำจำไม่ได้
ไปกี่คน
ก็ก็น่าจะเป็นกลุ่มกลุ่มเดียวกันนั่นแหละครับน่าจะเป็นกลุ่มกลุ่มเดียวกันน่าจะประมาณสองสามคนอะไรอย่างเงี้ย
สองสามคนนี้ได้มีการสอบถามไหมว่าเออโอนไปหา
ไม่ได้มีการสอบถามเพราะว่าทุกครั้งเวลาถ้ามันเป็นธุรกรรมที่เอ่อเกินเกินอำนาจอย่างเงี้ยครับหรือธุรกรรมที่ต้องสงสัยเราก็ต้องรายงานปปงอยู่แล้ว
ให้เขาทำอะไร แล้วเอ่อที่ออกจากไทยพาณิชย์เนี่ยค่ะเอ่อเป็นเพราะอะไรนะคะ
ครับ คือตอนอ่ะตอนช่วงที่อยู่ไทยไทยพาณิชย์อะนะครับตอนตอนช่วงนั้นพอเวลาทางทางแบงก์เนี่ยเวลาที่เราเราจะออกจากแบงก์ไทยพาณิชย์เพื่อที่จะไปอยู่แบงก์แบงก์ใหม่คือเราจะได้ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นอะนะครับก่อนที่จะออกเนี่ยทางทางทางแบงก์เดิมก็ได้ไปตรวจสอบการทำงานของเราอยู่แล้วว่าไอ้สาเหตุที่เราจะออกออกจากที่เดิมเนี่ยเอ่อเราทำอะไรซ่อนไว้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับพอเมื่อเขาไปตรวจสอบแล้วเนี่ยเอกสารอันไหนที่เขาดูแล้วน่าจะสุ่มสุ่มเสี่ยงกับความเสียหายของแบงก์ในอนาคตเนี่ยเขาจะทำให้ให้ให้มันถูกต้องซึ่งในเอกสารพวกนั้นนะบางบางส่วนก็มีของของทางทางเอ่อทางตัวของมหาลัยอะครับแล้วก็อันไหนที่มันไม่ครบเนี่ยทางทางแบงก์ก็ได้จัดการให้ลูกค้าได้เอาเอกสารมาให้ครบหรือเซ็นเอกสารให้ให้ครบจนแบงก์สบายใจแล้วว่าในอนาคตเนี่ยไม่เกิดความเสียหายกับทางทางแบงก์นะครับถึงได้ออกจาก เอส ซี บี มามาได้
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทาง เอส ซี บี ใช่ไหมคะ
ไม่ได้มีปัญหา
ไม่ได้ทำความผิด
ไม่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการทุจริตไม่ได้มีอะไรพวกนี้
อันนี้คือเราลาออกใช่ไหมครับ
หมายถึง
ใช่ครับ
ขอลาออก
ที่เอส
ลาออกเพื่อมาอัพ
ซีบีนี่ลาลาออกเขียนใบลาออกแล้วได้รับเงินเดือนแล้วได้ได้
เงินเดือน
Provident Fund ได้ทุกอย่างครบอะครับ
ทำอยู่กี่ปีคะที่ไทยพาณิชย์
ทำอยู่เกือบยี่สิบปีครับเพราะทำงานทำงานมานาน
อยู่สาขาเอ่อตรงข้ามมหาลัยใช่ไหมคะอืม
ในในมหาลัยครับ ใช่ครับ
ก็รู้จักกับคุณอมพรที่นั่นมาตลอด
รู้ไม่ใช่รู้เฉพาะไม่ใช่เฉพาะพี่เขาคนเดียวเขารู้จักหลายๆคนที่นั่นนะครับ รู้จักคือเกือบจะเกือบเกือบทุกๆคนนะครับ
อืม
เราเจอเขาบ่อยไหมครับเวลาคุณอำพรเขามาทำธุรกรรมเรื่องเงินอะไรต่าง
ก็คือจะเจอกับทาง ส่วนงานนี้ก็เฉพาะที่จะทำธุรกรรมนั่นแหละครับ ครับ
แล้วที่ย้ายมาอยู่กรุงศรีเนี่ยค่ะเพิ่งทำได้นานไหม
ครับ ไม่นานครับไม่นาน
ถึงปีไหมคะ
ไม่ไม่ถึงครับไม่ไม่ถึงปี
แล้วเออทำไมถึงลาออกนะคะยืนยันอีกที
คือ เอ่อพอทราบข่าวอะครับแล้วไม่อยากให้มันมีผลกระกระทบกับทางชื่อเสียงของของแบงก์นะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าถ้ามันมีปัญหากันในในตัวลูกค้าแล้วเนี่ย อนาคตมันต้องมีมีผมเข้าไปเกี่ยวข้องแน่แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกรรมก็เลยไม่อยากให้ให้ทางแบงก์เขา ได้รับความเสียหาย แต่ณตอนนี้ก็ มีชื่อไปแล้วไงครับก็เลยรู้สึกเสียเสียใจตรงนี้ที่ทำให้ทางแบงก์ มีมีส่วนพัวพันในในเรื่องชื่อเสียง
ๆทำไมเมื่อวานตอนที่สัมภาษณ์ถามคำถามนี้เราบอกว่าไม่ผ่านโปรอะไม่ผ่านโปร
อ่าใช่ใช่ไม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 ่ผ่านโปรคืออย่างนี้ แบงก์แต่ละแบงก์การพิจารณาให้เราเป็นพนักงานประจำเนี่ยมันต่างๆกันแต่ถ้าอย่างแบงก์แบงก์กรุงศรีเนี่ยการที่เขาจะรับ รับไปเป็นเป็นผู้จัดการเนี่ย เขาต้องมั่นใจก่อนว่าจะมาทำผลงานให้กับทางแบงก์เขาเพื่อเพื่อให้ทางแบงก์เจริญรุ่งเรืองได้นะครับเขาจะต้องมีกำหนดกำหนดโปรมา อย่างต้องมีประกันมีสินเชื่อมีอะไรพวกนี้ครับถ้าเราถ้าถ้าได้ผู้จัดการเก่งเก่งๆเนี่ย ผ่านโปรเร็วเนี่ยเขาสามารถที่จะเอ่อเป็นบุคลากรที่มีศักยภาพของของทางแบงก์เขาต่อไปได้ครับ
ตกลงคือเราลาออกเพราะ
ก็ไม่ผ่านโปรใช่ครับ
ไม่ผ่านโปร
ใช่ครับ
อืมไม่เกี่ยวกับประเด็นข่าวนี้หรือเปล่า
เออไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่ไม่เกี่ยวเลย
ยอด
ตอนนั้นลาออกเนี่ยมีเอ่อเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นยังคะที่ลาออกเนี่ย
ที่ออกมีมีแล้วครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้ที่ที่เกิดขึ้นมาเป็นเพราะทางแบงก์
อ๋อมีเหตุ
เราไม่สบายใจที่ว่าเอ่อมีการเซ็นไม่ไม่มีการเซ็นจากหลังในตัวแคชเชียร์เช็คถึงเอาตัวแคชเชียร์เนี่ยไปให้กับทางทางผู้มีอำนาจลงนามเซ็นต่อหน้าต่อหน้าเจ้าพนักงานนะครับพอหลังพอหลังหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เริ่มที่จะมีมีเรื่องในมหาลัยเราก็เลยคิดว่าต่อไปมันต้องมี มันต้องมีอะไรแน่นอน ก็เลยขออนุญาตที่ที่จะลา
ถ้าทางตำรวจเขามีหลักฐานว่าเราเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างนี้ค่ะ
ครับ ก็ทุกอย่างมันต้องไป ไปเป็นตามหลักฐานอันนี้ผมทำทำใจไว้อยู่แล้วเนื่องจากพนักงานแบงก์อ่ะ มันขาหนึ่งก็ต้องเสี่ยงอยู่ใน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 ตารางอยู่แล้วทีนี้ถ้าเผื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราก็จะต้องชี้แจงในส่วนที่มันเป็นจริงในส่วนที่ที่ที่เราทำแต่พอหลังจากนั้นถ้าหลักฐานเนี่ยมันทำให้ ให้มีเราเข้าไปเกี่ยวข้องและมีความผิดด้วยเราก็ต้องไปต่อสู้ตรงนั้นเพื่อ เอ่อยืนยันความบริสุทธิ์ตัวเองนะครับแต่ถ้า ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ไอ้การทำธุรกรรมต่างๆแล้วมันทำให้เราต้องเดือดร้อนไปด้วยเนี่ย ทุกครั้งที่เวลาเซ็นเอกสารเนี่ยก็เตรียมใจเอาไว้อยู่แล้วว่าถ้ามันมีปัญหาแล้วเราแก้ไม่ได้ เราแก้ให้เราหลุดพ้นจากตรงนี้ไม่ได้เราก็ต้องยอมรับสภาพกับที่เราเซ็นเอกสารลงไป
ในเรื่องปลอมบัญชีอ่ะเรื่องปลอมบัญชีอะไรอ่ะ
แล้วยังยืนยันไหมว่า แล้วยัง ไม่ยังยืนยันไหมว่าจะนำเงินเนี่ยกลับคืนมาได้นะยังยืนยันไหมพัน
อันนี้อัน อ่าอันนี้ได้
หกร้อยล้าน
ช่วยกับทางพี่เจ้าที่ตำรวจนะครับตอนนี้กำลังที่จะติดตามเส้นทางการเงินกันอยู่ ซึ่งทางเขาน่าน่าจะได้ ได้คำตอบประมาณนี้ครับ
เรื่องปลอมบัญชีอะฮะ
เรื่องที่มีข่าวว่าปลอมปลอม
เขาไปรู้เห็นหรือเปล่าใช่
ปลอมบัญชีเนี่ยที่ได้คุยกับทางทางเอ่อพี่ทนายอะครับก็ก็เพิ่งเพิ่งทราบว่ามันมีการการปลอมตัวเลข
อ๋อแต่เราไม่ได้รู้เห็นไม่ได้นะ
ที่ที่ที่ครับที่ใช้ในการในการตรวจสอบประมาณนี้ครับ
ทางฝ่ายนั้นมีเสนออะไรให้เราไหม
แต่เป็นลายเซ็นนะคะ
ยังไม่มีครับเพราะอันนี้อันนี้คือคือพูดนะครับก็คือยังไม่ได้คิดว่าทางพี่อมพร จะเป็นคนที่มีที่จะคิดจะทุจริตผมยังคิดว่าที่พี่เขาทำน่าจะมีเหตุผลอยากจะ
อืม
ทำให้มหาลัยมีผลตอบตอบแทนที่ที่ดีกว่าในในความเข้าใจผมนะก็ยังไม่ได้คิดว่าพี่เขา ตั้งใจที่ทุจริตอะไรเลย
แต่บัญชีปลอมนั้นมีลายเซ็นของคุณทรงกลดด้วยนะ
มันเป็นอะไร ที่สมุดบัญชีที่พี่เขาให้ดูเมื่อวานเนี้ยมันมีทั้งรายการจริงและเป็นทั้งรายรายการปลอมไอตัวที่เป็นลายลายเซ็นผมเป็นตัวที่เป็นเป็นการทำธุรกรรมจริง เพราะว่าถ้าถ้าทางนักข่าวเห็นเนี่ยจะจะรู้ว่าอันอันไหนมันมันปลอมอันไหนมันจริง
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าสี่คนที่โอนไปเขาบอกเขารู้จักคุณทรงกลด
อันนั้นก็คงคงต้องต้องพิสูจน์กันนะครับแต่ผมยืนยันว่าไม่ไม่รู้จัก ไม่ไม่รู้จัก
ยอดยอดเบิกถอนของอัมพรเนี่ยที่สูงสุดที่เคยผ่านทางคุณทรงกลดเท่าไหร่
ครับ
เวลาทำธุรกรรมอะยอดสูงสุดที่ผ่าน
ตั้งแต่ธนาคารเก่า
น่าอ่าน่าจะแปดสิบล้านได้ อืม
แล้วยอดร้อยกว่าล้านนะที่ถอนมาสองสามครั้งนะ
คือไม่ได้ถอนครั้งเดียวอะครับเป็น
ก็นั่นน่ะทยอยถอนนะที่ร้อยกว่าล้านอ่ะสองสามครั้งอ่ะ
ครับ นั่นนั่นแหละครับ
มีไหม
ก็นั่น
อืม
ผ่านคุณด้วยใช่ไหม
แหละคือ อะไรนะ
ยอดถอนอ่ะร้อยกว่าล้านอ่ะ
ยอดถอนนะคะอย่างเช่นยี่สิบพฤศจิกาเนี่ยมีการโอนไปสามร้อยล้านเนี่ยค่ะ
อ่า มัน มันถอนยี่สิบเก้าครั้งไม่ใช่เหรอฮะ
เห็นไหมเคยผ่านตาไหม
ยี่สิบเก้าครั้งที่ธนาคาร
เคยผ่านมา
เออ
ไทยพาณิชย์
ยี่สิบเก้าครั้งอ่ะ
ยี่สิบเก้าครั้ง
อันนั้นอันนั้นมันมันเป็น มันเป็นที่โอนไปเป็นย่อยๆย่อยๆอะครับ
อืม
มันมันไม่ใช่ว่าโอนทั้งทั้งสามร้อยล้าน
อ่า
ที่ผมเห็นจากจากสมุดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนต้องมาดูดูเสร็จมาดูก่อน
อืม
แต่ก็มีลายเซ็นของ
ถ้ารายการที่ผมทำเนี่ยรายรายการที่ผมทำผมทำผมอนุมัติมีลายมีลายลายเซ็นผมหมดแล้วผมก็เอ่อ
คุณทรงกลดทุกครั้ง
ธุรกรรมส่วนใหญ่ที่ทางมหาลัยทำที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายลายเซ็นผม
เราเราก็รายงานปปปงทุกครั้งถ้าเกินจากที่กฎหมายกำหนด
อ่า ใช่ครับรายงานตามตามกฎครับ
ครับ
รายงานไปยังรายงานไปแล้ว
ใช่ครับรายงานตามตามกฎที่ที่มีกฎระเบียบให้รายงานนะครับ ถ้าเป็นธุรกรรม เงินสดที่เกินสองล้านเราก็ต้องรายงานแต่ถ้าธุรกรรมที่ต้องสงสัยเราเราเราก็รายงาน
เรารายงานไปกี่ครั้งนะทั้งหมดที่เรารายงาน
เอ่อผมไม่ได้เป็นคนรายงานคือเนื่องเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้มันจับจากระบบเลยอะครับ
อ๋อคนนั้น
อ่า
ถ้าในกรณีที่เกินเนี่ยมันจะรายงานโดยระบบไปเองอยู่แล้วครับเดี๋ยวนี้ ขอบคุณนะครับ
นี่พ่อแม่รู้ยัง
ก็ก็